สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำแกงส้มหน่อไม้ดองของแม่ศรีนวลแกงหม้อใหญ่ของแหม่มนะคะ เอาว่าเวลาเราทำขายเนาะทำยังไง ไม่ได้ทำยุ่งยากอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเราก็จะต้มปลาก่อนนะคะ แล้วก็เอาเนื้อปลามาแกะนะคะ แล้วก็ตำค่ะให้ฟูผสมของพริกแกงนะคะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ ประมาณ2ต้นนะคะ แล้วก็กระเทียมจีนนะคะ นี่ค่ะ เท่าที่เห็นเลย แล้วก็หอมแดงนะคะ2ขีด กระชายนะคะ2ขีด แล้วก็พริกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ1ขีดครึ่งค่ะ เราก็จะนำไปปั่นนะคะ ตอนปั่นก็ใส่น้ำด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็จะตามด้วยกะปิค่ะ ใส่กะปิแล้วเราก็จะปั่นอีกทีนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะพริกแกงค่ะ
ตั้งหม้อเบอร์40นะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลย เพราะว่าเราแกงหม้อใหญ่เนาะ จะใช้หม้อเบอร์40ก็ใส่พริกแกงลงไป
คนให้สี ให้ได้ สี
ใส่เนื้อปลาที่เราโขลกกันนะคะ เนื้อปลาต้มแล้วเอามาโขลกให้ฟู ก็ใส่ลงไป เท่าไหร่นะแม่เนื้อปลา
2 กิโลกว่า
เนื้อปลา2กิโลกว่านะคะ นัวนัวนัวไปก่อนลูก
ลงจากได้มาลง
นัว แล้วเราจะใส่หน่อไม้ดองลงไปนะคะ ประมาณ7กิโลค่ะ ก็ตัดน้ำตาลนะคะนิดหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะต้มนะคะ จนกว่าให้ความเปรี้ยวนะคะ ของหน่อไม้ออกมานะคะ แล้วเราก็ชิมรสอีกทีนะคะ ถ้าความเปรี้ยวยังไม่พอหรือขาดเปรี้ยวนะคะ เราก็จะใส่มะขามเปียกลงไปนะคะ ก็จริงๆแล้วถ้าชอบปลาร้าสามารถใส่ปลาร้าได้นะคะ แต่กลุ่มแฟนคลับของแม่เขาเป็นคนจีนส่วนมากนะคะ เขาก็ไม่ค่อยกินปลาร้านะคะ เราเลยไม่ใส่นะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ แกงส้มหน่อไม้ดองนะคะ หม้อเบอร์40สำหรับทำขายค่ะ
มันก็ไม่ดีอยู่แล้ว
โน อา อร่อยไหม ชื่นใจ ไม่ยอมวางเลยอ่ะ ชื่นใจไหมคะ ชื่นใจ ชื่นใจ เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมล่ะ ชื่นใจไหม ยิ้มหวานกัน โนอายิ้มหวานกัน โนอา ไปไหนลูก ยิ้มหวานยังคะ ยิ้มหวาน ขออีกหน่อยเหรอคะ ไป เดี๋ยวแม่เอาให้ ยิ้มหวานกัน
นี่มันกี่โมงแล้วมันยังไม่นอน11 โมง
ว้าว ว้าว รถกระดก รถกระดก โอ้โห แรงเยอะจังเลยเนาะอา อู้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 
อืม
อู้อู้ ไหน ไปตากแดดร้อนลูกเข้ามาลูกเข้ามา ร้อนนะ ร้อนร้อนร้อน
ไหนเมื่อคืนมันเอาเรื่องอย่างวะ
เดินไปเลย อะ
มันจะเอาแม่มัน
มานี่แล้วโนอามานี่มา
โอ้แม่มันเล่นหกหัวหกหาง
โนอา โนอาจ้า เต่า เรียกลุงเต่าสิเต่า เต่า ชอบเรียกลุง ลุงชื่อเต่าเหรอ เต่า เต่า